วันนี้ครูจะพามาทำแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสองสอง นะคะ ก็คือโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการบวก การลบ การคูณ และการหารในเรื่องของเศษส่วนนะคะ เพราะว่าเราเรียนเรื่องของเศษส่วนมาแล้ว มาดูข้อหนึ่งค่ะ วิเคราะห์โจทย์ปัญหาต่อไปนี้ ข้อหนึ่ง แก้วใช้เวลาทำการบ้านวิชาคณิตศาสตร์เป็นเวลาเศษห้าส่วนหกชั่วโมง และใช้เวลาทำการบ้านวิชาภาษาอังกฤษอีกเศษสามส่วนห้าชั่วโมง แก้วใช้เวลาทำการบ้านทั้งสองวิชากี่ชั่วโมง อ่ะ มาดูอันแรก โจทย์ถามหาอะไรเอ่ย สิ่งที่โจทย์ต้องการอยากรู้นั่นเองก็คือ แก้วใช้เวลาในการทำการบ้านสองวิชากี่ชั่วโมงนั่นเอง นักเรียนเขียนลงไปเลยค่ะ แก้วใช้เวลาทำการบ้านทั้งสองวิชากี่ชั่วโมง อันนี้คือสิ่งที่โจทย์อยากรู้หรือสิ่งที่โจทย์ต้องการหานั่นเอง ต่อไปโจทย์กำหนดอะไรมาให้บ้าง โจทย์มีข้อมูลอะไรมาให้นักเรียนบ้าง ก็คือทำการบ้านคณิตศาสตร์ใช่ไหมคะ อันดับหนึ่งเลย ทำการบ้านวิชาคณิตศาสตร์เป็นเวลาเศษห้าส่วนหกชั่วโมง ครูเขียนชมจุดนะ ต่อไปอีกข้อมูลหนึ่งก็คือ วิชาภาษาอังกฤษ วิชาภาษาอังกฤษ เป็นเวลาเท่าไหร่เอ่ย เป็นเวลาเศษสามส่วนห้าชั่วโมง อ่ะ นักเรียนจะหาคำตอบได้อย่างไร มาดูข้อนี้เป็นวิธีการบวกการลบหรือการคูณการหาร เขาต้องการอยากทราบเวลาทั้งหมดใช่ไหมคะ เวลาทั้งหมดทั้งสองวิชาแสดงว่าเราต้องเอามารวมกัน เราจะหาคำตอบได้จากนำเวลาในการทำการบ้านทั้งสองวิชามารวมกัน อ่ะ มารวมกันก็คือเป็นวิธีการอะไรคะ วิธีการบวกใช่ไหม ดังนั้นเรามาเขียนประโยคสัญลักษณ์ ก็คือเศษห้าส่วนหกบวกกับเศษสามส่วนห้า อันนี้เราเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ ได้คำตอบเท่าใด อ่ะ ได้คำตอบเท่าใดคะ การบวกตัวส่วนต้องเป็นยังไงกัน การบวกเศษส่วน ตัวส่วนต้องเท่ากัน อ่ะ เดี๋ยวครูไปบวกข้างบนนะ มีพื้นที่ว่างอยู่ คือเศษห้าส่วนหกบวกกับเศษสามส่วนห้าใช่ไหมคะ เท่ากับ หกกับห้า เราจะทำส่วนให้เป็นเท่าไหร่ หกกับห้าทำส่วนให้เป็น สามสิบ ดังนั้นจะได้ห้าส่วนหกคูณกับ ห้าส่วนห้าบวกกับเศษสามส่วนห้า ทำส่วนให้เป็น สามสิบ ก็คือห้าไปคูณหกได้ สามสิบ นั่นเอง เราคูณกันทั้งเศษทั้งส่วนนะ นี้จะได้ว่าห้าคูณห้าเป็น ยี่สิบห้าส่วนสามสิบ ต่อไปวงเล็บหลัง สามคูณหกเป็น สิบแปดส่วนสามสิบ เมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้ว นักเรียนสามารถเอาตัวเศษมารวมกันได้นะคะ ยี่สิบห้าบวกสิบแปดได้เท่าไหร่ ยี่สิบห้าบวกสิบแปดจะได้ ห้าบวกแปดเป็น สิบสามทดหนึ่ง สองบวกหนึ่งเป็นสามเป็นสี่เนาะ ส่วนสามสิบ ทีนี้ตัดเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ไหมเอ่ย ตัดเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ อันนี้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้ว อันนี้คือต่ำแล้ว เราไม่สามารถตัดได้อีกแล้วนะคะ ดังนั้นคำตอบของเราก็คือ สี่สิบสามส่วนสามสิบ หน่วยเป็นอะไร ชั่วโมงใช่ไหมคะ ชั่วโมง สี่สิบสามส่วนสามสิบ ชั่วโมง สรุปคำตอบได้อย่างไร สรุปคำตอบก็คือนักเรียนเอาสิ่งที่โจทย์ต้องการถามมาใส่ค่ะ แก้วใช้เวลา ทำการบ้าน ทั้งสองวิชา สี่สิบสามส่วนสามสิบ ชั่วโมง นั่นเอง เสร็จแล้ว อ่ะ ถ้าใครจดไม่ทันนักเรียนกดหยุดไว้ก่อน แล้วก็จดให้เสร็จก่อน แล้วค่อยไปเรียนในข้อต่อไปนะคะ อ่ะ ส่วนใครเสร็จแล้วมาดูข้อต่อไป มาดูข้อสอง วิเคราะห์โจทย์ปัญหาข้อสอง ป้ามีน้ำเชื่อม เก้าส่วนสิบ ของขวด หลังจากนั้นใช้น้ำเชื่อมไปเหลือน้ำเชื่อมอีก หนึ่งส่วนสี่ ของขวด ป้าใช้น้ำเชื่อมไปเป็นเศษส่วนเท่าใด โจทย์ถามหาอะไรก่อน สิ่งที่โจทย์ถามหาก็คือ ป้าใช้น้ำเชื่อมอันนี้ใช่ไหม เขียนลงไปเลย ป้าใช้น้ำเชื่อม ไปเป็นเศษส่วน เท่าใด ของขวด โจทย์กำหนดอะไรมาให้บ้าง ก็คือตัวเลขทั้งหมดที่อยู่ในโจทย์นั่นแหละลูก โจทย์กำหนดอะไรมาให้บ้าง มีข้อมูลก็คือ ป้ามีน้ำเชื่อม เศษเก้าส่วนสิบของขวด อันนี้คือ อันนี้คือข้อมูลแรกนะคะ ต่อไปอีกหนึ่งข้อมูลก็คือ หลังจากใช้น้ำเชื่อมไปแล้ว เหลือน้ำเชื่อม อ่ะ เหลือ เหลือน้ำเชื่อมเศษหนึ่งส่วนสี่ของขวด อ่ะ นักเรียนจะหาคำตอบได้ยังไง มีน้ำเชื่อมอยู่เศษเก้าส่วนสิบ ใช้ไปแล้วเหลือใช่ไหมคะ เราอยากรู้ส่วนที่ใช้ไปแสดงว่ามันคือการ การลบ หาคำตอบได้อย่างไรก็คือ นำน้ำเชื่อม ที่ป้ามีอยู่ ลบด้วย น้ำเชื่อมที่เหลือ อันนี้คือวิธีหาคำตอบนะคะ เราไปเขียนประโยคสัญลักษณ์ ประโยคประโยคสัญลักษณ์ก็คือเศษเก้าส่วนสิบ ใช่ไหม ใช่ เศษเก้าส่วนสิบ ลบ เศษหนึ่งส่วนสี่ เศษเก้าส่วนสิบ ลบเศษหนึ่งส่วนสี่ เราไปลบในพื้นที่ว่าง เศษเก้าส่วนสิบ ลบเศษหนึ่งส่วนสี่ เราต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันใช่ไหม การบวกการลบต้องมีตัวส่วนที่เท่ากันถึงจะบวกลบได้ ในข้อนี้เราทำส่วนให้เป็นอะไรคะ ทำส่วนให้เป็น สี่สิบ แสดงว่าเก้าส่วนสิบ สิบคูณอะไรได้สี่สิบคะ ก็คือคูณ สี่ ลบกับเศษหนึ่งส่วนสี่ สี่คูณอะไรได้สี่สิบ ก็คือคูณ สิบ คูณทั้งเศษทั้งส่วนนะลูก เก้าคูณสี่เท่าไหร่ เก้าสี่สามสิบหกส่วนสี่สิบ ลบกับหนึ่งคูณสิบได้สิบส่วนสี่สิบ สามสิบหกลบสิบเหลือ เหลือเท่าไหร่เอ่ย เหลือยี่สิบหกส่วนสี่สิบนะคะ ทีนี้มาดูก่อนมันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยัง ยัง นักเรียนต้องทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำด้วย ในข้อนี้นักเรียนจะเอาแม่อะไรมาตัด เห็นไหมว่ามันเป็นเลขคู่ เลขคู่คือแม่สองตัดได้ใช่ไหมคะ สองอะไรได้สอง สองหนึ่งเป็นสอง สองอะไรได้หก สองสามเป็นหก ต่อไปตัดข้างล่างตัดทีละตัว สองอะไรได้สี่ สอง สอง เป็นสี่ สองอะไรได้ศูนย์ สอง ศูนย์ได้ศูนย์ นักเรียนก็จะได้เป็นเศษสิบสามส่วนยี่สิบ นี่คือน้ำเชื่อมที่ป้าใช้ไปใช่ไหม อ่า ได้คำตอบเท่าไรตอบเลย สิบสามส่วนยี่สิบ สรุปคำตอบไปนำประโยคคำถามมาใส่ค่ะ เขาถามว่าอะไร อ่า นี่ไง ป้าใช้น้ำเชื่อม ไป เป็นเศษสิบสามส่วนยี่สิบ ของทั้งหมด ออกของขวดนั่นเอง เสร็จแล้ว ต่อไปดูข้อ ข้อสาม ทำเองดีไหม หรือจะให้ครูเฉลย อ่า มาดูข้อสาม ใบบัวซื้อริบบิ้นสีขาว เศษสามส่วนสิบเมตร และซื้อริบบิ้นสีฟ้า สองเศษห้าส่วนแปดเมตร ใบบัวซื้อริบบิ้นสีขาวน้อยกว่าริบบิ้นสีฟ้ากี่เมตร ประโยคคำถามค่ะ โจทย์ถามหาอะไร เขียนลงมาก่อนเลย โจทย์ถามหาใบบัว ซื้อริบบิ้น สีขาว น้อยกว่า ริบบิ้น ดูลายมือครูสิ สีฟ้า กี่เมตร อันนี้คือสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ ต่อไปโจทย์กำหนดอะไรมาให้บ้าง อ่า ริบบิ้นสีขาว เศษสามส่วนสิบ เมตร และริบบิ้น สีฟ้า สองเศษห้าส่วนแปด เมตร อันนี้คือสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ หาคำตอบได้ยังไง มาดูก่อน เขาถามอะไร ถามน้อยกว่า น้อยกว่าคือความแตกต่าง การหาความแตกต่างคือการลบนั่นเอง เอาอะไรตั้งลบ นักเรียนเวลาเราตั้งลบ เราต้องเอาจำนวนที่มากใช่ไหม นักเรียนดูก่อนว่าอะไรมาก เศษสามส่วนสิบกับสองเศษห้าส่วนแปดอะไรมาก ต้องเป็นสองเศษห้าส่วนแปดใช่ไหมคะ เพราะว่านี่มันมีจำนวนเต็มข้างหน้ามันเยอะกว่า อ่ะ ต่อไปจะได้ว่านำริบบิ้น สีฟ้า ลบ ริบบิ้น สีขาว เขียนประโยคสัญลักษณ์ค่ะ สองเศษห้าส่วนแปดลบสามส่วนสิบ อันนี้เราจะได้ประโยคสัญลักษณ์เป็นแบบนี้ อ่ะ ลองทำ สาม ไม่ใช่ อะไรขึ้นต้น สองเศษห้าส่วนแปดลบเศษสามส่วนสิบ เมื่อเราเจอจำนวนคละ เราต้องทำให้เป็นอะไรก่อน เศษเกิน เศษเกินลืมหรือยังทำยังไง ตัวข้างหน้าไปคูณตัวข้างล่าง แล้วมาบวกตัวข้างบน โอเค สองคูณแปดได้เท่าไหร่ สองแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกห้าเป็น ยี่สิบเอ็ด ตัวส่วนเป็นตัวเดิมก็คือ แปด ลบกับ สามส่วนสิบ ต่อไปเราต้องทำส่วนให้มันเท่ากัน ในข้อนี้ทำส่วนให้เป็นเท่าไหร่ ทำส่วนให้เป็น สี่สิบ จะได้ ยี่สิบเอ็ด ส่วนแปด คูณอยู่กับอะไร แปด คูณอะไรได้ สี่สิบ แปด คูณห้าได้ สี่สิบ นะคะ ลบกับเศษสามส่วนสิบ สิบ คูณอะไรได้ สี่สิบ ก็คือคูณสี่นั่นเอง อ่ะ คูณกันในวงเล็บให้เรียบร้อย ยี่สิบเอ็ด คูณห้า คูณในใจนะคะ เอาห้าไปคูณหนึ่งก่อน ห้าหนึ่งเป็นห้า ห้าคูณสองเป็นสิบ ต่อไป ตัวส่วนก็เป็น สี่สิบ ลบกับ สามคูณสี่เป็น สิบสอง ส่วน สี่สิบ เมื่อนักเรียนลบออกมาได้แล้ว หนึ่งร้อยห้า อุ้ย ของหล่น หนึ่งร้อยห้า ลบสิบสอง เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ เก้าสิบสาม ส่วนสี่สิบ เป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยัง มีสูตรคูณแม่อะไรตัดได้ไหมเอ่ย ลองดูดีๆนะ ในข้อนี้ น่าจะเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้ว แต่ว่ามันเป็นเศษเกินไหม ใช่ มันเป็นเศษเกิน นักเรียนต้องทำให้กลับเป็นจำนวนคละ ก็คือท่องสูตรคูณแม่ สี่สิบ สี่สิบ คูณอะไรได้ เก้าสิบสาม สี่สิบ คูณสองได้ แปดสิบ ใช่ไหมคะ สี่สิบ คูณสองได้ แปดสิบ เราต้องการ เก้าสิบสาม เหลืออีก สิบสาม แสดงว่าคำตอบได้เป็น สอง เศษ สิบสาม ส่วน สี่สิบ สรุปคำตอบเอาจดเอาประโยคคำถามมาใส่ ใบบัว ซื้อริบบิ้น ริบบิ้นสีอะไร สีขาว น้อยกว่า ริบบิ้น สีฟ้า สอง เศษ สิบสาม ส่วน สี่สิบ เมตร มีหน่วยเป็นเมตรนะคะ อ่านต่อไปข้อสุดท้ายของใบงานนี้ค่ะ คือข้อสี่ คุณครูอยากให้นักเรียนลองทำเองดูก่อนนะ ข้อสี่ครูจะไม่เฉลยนะคะ นักเรียนลองทำเองเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเจอในคลิปเฉลยแบบฝึกหัดครั้งหน้า ตอนนี้นักเรียนไปทำข้อสี่ให้เรียบร้อยก่อนค่ะ